สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชม ทุกท่านนะคะ ค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นๆนะคะ ของวันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาตาม แนวทางต่องวดกับ ปู่ฤาษีนะคะ ปู่ฤาษีเทพมุนีนะคะ ค่ะงวดที่แล้วแกก็ให้ถูกนะคะห้าเจ็ดค่ะ ก็จะมาตาม ต่องวดกันนะคะค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ค่ะชมวัดแล้วก็จะไปเอาแนวทางด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็ตามทางช่องของเอดาพารวยมานะคะ
เหมือนเพิ่นว่า ผมได้แล้วปู่เหาะมาบอกผมแล้วหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งสี่เพิ่นว่า หาพันคูณหาพันโหเขาบ่จ่ายเด้อ พันคูณพันก็พอ มันบุญของเขาเนาะ เขาก็เลยเฮ็ดอันนี้ให้ ก็ได้ล้านล้านสองบอกเขาให้มาสี่แสน เอามาสร้างที่อยู่ที่กินมุ่งงาผู้ก็ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะอันก็อยู่อยู่ มันจะมีจอมปลวกลูกอยู่ตรงนี้
จอมปลวกบ่ค่ะ
แล้วจ้าปู่นิมิตปู่นิมิตแล้วว่า มันเป็นเป็นหน้าขาวนะนะปู่ฤาษีที่มาจากน่านเนาะเพื่อนปู่ ลงไปนอนบอกเฮ้ยปู่ ผมเห็นแล้วพญานาคนะบอก มีจอมปลวกสวยงามมากปู่เดินไปดูนะมันมุงมันไม่ไม่พังไง ใหญ่มากเลยเขาลื้อเขาลื้อขึ้นมาเลย นิมิตฝันมันจะออกหรือเปล่าไม่รู้ คำพ้อยคำพ้อยอุ้ยลูกเอ้ย
อุ๊ยอ้วนโพด
อุ้ยมันแม่นแมวหรือแม่น
แมวจ้า
บ้านมันดูมีแต่โตน ผู้น่ะมันดูมีแต่โตนอ้วน
เออ
มันอ้วนหลายว่าแม่นหมี
เอาเอาสูโอ้เทวดาทั้งหลายขาหักก็มีตาบอดก็มีได้เลยเอามาทิ้งไว้ กูก็เลี้ยงไว้เขา ถ้ามีเมตตาอยู่ใส่เขามาหาเนาะ
ค่ะ
มาวันนี้เพื่อจะเอา
มาขอโชคจ้าสวัสดีค่ะ
โชคลาภ ถ้าเจริญในศีลธรรมจ้าเจริญในบุญบารมี
ค่ะ
กูอยู่นี่สิบสี่ปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยเนาะก็ มาสร้างที่เกาะแก้วเทพบันดาลเนาะ
ค่ะ
ก็สร้างสร้างจาก บุญบารมีได้เนาะ เมื่อกินข้าวอยู่สี่ปีเก้าเดือน ถึงเกิด <laughs> เออ แต่ไม่ค่อยออกสื่อสวัสดีครับเจริญในศีลในธรรม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจริญในบุญบารมีเจริญในโภคทรัพย์
ครับ สาธุสาธุ
อ่าว่าไงจะเอาสามตัวหรือสองตัว
เอาทั้งสามทั้งสองครับปู่
เอาแล้วแต่ปู่สิโพดสิพาย
ทุกคนเนาะการคำนวณหวยนี้ทุกคนคำนวณได้หมดแต่ว่าจะจับจุดที่มันถูกได้ไหม จุดตรงนี้จุดที่สำคัญ นะคนคนนั้นจะมีบุญบารมีแค่ไหนที่จะให้ลูกหลานไปรวยได้
ครับ
นะมันก็ สองตัวมันมีร้อยประตูเนาะ ถ้าสามตัวนี้มันจะมี พันประตูเนาะ โอกาสถูกมันกับยม งุ่มเข็มในทะเลเลยนะ
ครับ
บุญบ่มีหรือมันก็บ่ได้ เอ้าว่ามา
มาออกมานี่เร็วลูกมา
ถ้าเอาเลขคำนวณถูกก็มีอยู่นี่และมีเลขนิมิตด้วยแต่ว่าคำนวณแล้วแล้วนั่น
ปูขอเอานี่ออกนะ
เอาเลขลูกเอาไปไว้สักคุณก็ได้
ปูคำนวณไว้ถ่าเรียบร้อยแล้ว
กล่องเออ
เรียบร้อยหมดแล้ว
บ่ครับปู โอ้แสดงว่าโชคดีตัว
ปู ของวันที่แล้วจ้าปูเขา
งวดที่แล้วเขาจ้า แต่บ่ได้ให้ผู้ใดเบิ่งผู้เดียวยิ้มแล้วก็เบิ่งไปนี่งวดที่แล้ว
คุณพ่อยับไปกลางๆไปเลยครับ
เอาเอาเบิ่งนี่งวดที่แล้วเด้อ
จะได้เข้า
งวดที่สามว่ะ คือว่ามันมันระยะมันสั่นที่มันแถมบนน้ำก็เลยสะอ่อนนะงวดนี้ก็เลยต่อตรงนี้
ค่ะ
อุ้มแมวคน
โอ้ยแมวแหม
บ่เป็นหยังดอกครับ เป็นหยังดอกครับครับ
ว่าเป็นหนังเนาะ สามสิบกว่าตัว
แมวไม่เป็นไร
ปลาทูมือละสามเข่ง
แมวบ่เป็นหยังปูแมว
ว่าหารมือละโล แต่เขาให้โชคอยู่หรอกเขาเขาเลี้ยงเขาครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้นี่สถิติงวดที่ผ่านมาบ่ปูเนี่ย
กับอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหา นี่ นี่งวดที่สามแต่ปู่ยังไม่ได้ปล่อยไง ระยะสั้นมางวดที่สามเพราะงวดที่สี่นี่งวดงวดที่สามเนาะนี่งวดที่สี่มันออกนี่งวดที่ห้าปู่ให้แล้วตอนนี้พอดีที่ดาน้อยมากับแฟนเขา
ค่ะ
ครับ
อยู่ๆเขาก็มาเอ้ยเปิดก็เปิดเพราะว่าเราอยู่ใน เราไม่ออกมาเราอยู่นี่สิบสี่ปีแล้วเนาะ
สิบสี่ปีบ่ปูอยู่
แมนปู่มาอยู่ผู้เดียวเขาว่าผีบ้านุ่งผ้าขาวกินผ้าขาดบ่กินข้าวสี่ปีเก่าเดินได้ลูกปู่
โอ้
ลูกปู่นั่นนั่นนั่นจ้อยบ่มีหยัง
ครับ
บอกยังก็เป็นอันนั้นนะที่โอ้แม่นขัง
อืม
ก็เลยที่บุญเนาะว่าแต่ว่าโชคลาภก็อยู่กับการแสวงหาเนาะ
ครับผม
วาสนาอยู่ที่การกระทำ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เพราะบ่แสวงหาเขาก็บ่ได้ แต่ว่าเอาเปิดก็เปิดว่าธิดาน้อยกับองค์รักมา
ครับ
เปิดว่าซั่นเนาะ มันก็มีผิดไม่ถูกเนาะ
ครับผม
มันเทื่อก็เดินสี่งวดนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเด้มันเทื่อก็มันหลุดงวดนึงว่าเดินต่ออีกแต่ว่าปู่จะบ่เอาของเก่านี่
อืมแม่ เหมียวเอ้ยเหมียวออกมาลูก
สูตรมีปู่ให้หมดเห็นไหม
เหมียว
สูตรมีปู่ให้หมดเดี๋ยวสูตรล่างปู่จะอธิบายนิดนึงโอ้ยสูตรบนเนาะ ฟ้าจะ ขอให้เป็นบุญบารมีว่ามันจะลือกันไหมเนี่ยอะไรทำนองนี้แหละ อยากลงก็ลงนะธิดาน้อยตั้งมาก็อ๋อลงก็ลงสายหน้า
จ้า
นี่เห็นไหมปู่ฟันธง
แมวเอาคนนั้นออกจักหน่อยนะ
มีที่มาแล้วไม่เอาของใคร
มันสิกัด
ย่างไป
นี่คำนวณเองนั่งสมาธิแล้วก็มาคำนวณเห็นไหม
ครับ
ฟังการคำนวณเนาะข้างบนนี่เนาะ
เออ เนี่ยมันเป็นมัน
ปู่จะเปิดให้หมดนั่นแหละมันจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่บุญวะ
อุ้มออก
อืม
เรางมเข็มในทะเลอยู่แล้วสามตัวน่ะ
ครับ
พันประตูพุ่นเนาะ
ครับ
นี่ปู่เริ่มตั้งแต่ หนึ่งห้าเก้า แล้วเอาเก้านี่เป็นหลัก ฟังให้ดีนะเอาเก้าเป็นหลัก คือเราจะฆ่านี่เก้าว่าเอาเลยนะเอาบอกภาษาบนเท่าเนาะ เพิ่มเก้าแต้มนึงก็เป็นสิบสิบก็คือเอาศูนย์ อันนี้คือหวยคำนวณเด้อเกิดจากปัญญาปัญญาบารมีเอิญปัญญาบารมีและลดจากเก้าเนี่ย มาเป็นแปด เขาจะเอาตัวอย่างกับใครเข้าไปเขาจะได้ นะที่นี่ หลักร้อยนี่ก็บวกจากหลักร้อยนั่นแหละขอเอาสองนี่คงที่ สองนี่เข้ามาเอามาบวกหนึ่งนี่ สองบวกหนึ่งได้สามคือมันจะเป็นชุดเดียวเลย นะมันเพิ่งเดินนะนะปูปูก็อยากเปิดพอดีคนว่า
ครับ
ขอให้พอสามตัวนี้เด้อพออีหลีเพิ่งเดินสองวันแล้วโอ้โหทึ่งมากเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ผมรักทึ่งมากเลย
ครับ
ที่นี่หวยงวดที่มันออกปั๊บมันพอมันออกหนึ่งห้าเก้านี่คำนวณจากหนึ่งห้าเก้าเนาะมันออกสามศูนย์แปดเห็นไหม
ครับ
สามศูนย์แปดตรงๆนี่ แล้วเดินอย่างเก่าอีกงวดที่สองดีแล้วมาหลายมือนี่แต่ให้หูคือกันปู่ขาวเทพมุนีเป็นจังได จะหลุดบ่
ครับ ครับ
ดีใจดีใจน้องนุ่งผ้านี่มา
ครับ ครับ
วัดมันบ่ไหวแล้วเขาจะต้องหาญาติธรรมมาซอยกันสร้างนะมันอยู่ไกลไฟฟ้าก็บ่มี
ครับ
โอ้ยลูกหลานเอ้ยกำพลอย
คำพลอยเอ้ย
ปาน
คำพลอยคำแพง
ตันเจ๊เขาลูก
ออกมาลูกมา
กำพลอยลูกลงมาไปมาลูกไปหาหาลูกไป
โอ้ยเอากล้องล้ม
โอ้ยเอาตา
หัวหัวแตกกระจกกระจายหมดละ
เอาเป็นหนังบ่เป็นหนังโอ้ยบ่ได้มันส้นเด่นโอ้ย
<laughs>
เอฟซีอยู่ในสดหั่น
เฮ้ย
โอ้ยโยมหัวแตกแล้วเนาะ
โอ้ยต้องตีได้นี่
ขึ้นไปอีกแล้ว
บาดนี้เนาะ
บ่เป็นหยังดอกครับบ่เป็นหยัง
ต้องตีได้นี่ต้องตีได้โอ้
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอฟ
ไปลูกไปไป
ซีแมวแมวแมวครับ
แม่ปูหลาย
แมวชนค่ะแมวชน
มันมามันบ่หนีเลยคนมามันอยากมา
มาเด้อ
ค่ะแมวปู
หาลูก
ครับเจ้าแมวปูมาเล่นน้ำนะครับ
มาเล่นน้ำค่ะ
จ้าจ้าขอโทษเพิ่นนะเอ
เนาะ
<laughs>
อแล้วพอมันออก
ขอโทษหลายๆครับ
โอ้ยกำพ้อย
มาพี่มาพี่มา
เอาอุ้มไหมนะเจ๊อุ้มไหมแน่
มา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 
อุ้มพุละโตนะครับ
มามาเร็ว
เออบ่บ่เป็นหนังดอกเพิ่นนี่
เด้อ
มันสิโอ้สามสิบตัวเจ๊
ลูกเอาเอาเอาอาหารเดี๋ยวเพิ่นเนี่ยเอา
แมวมาส้นครับพี่น้อง
กินยาจัดการ
ไล่ตัว
เอฟซีขอโทษ
ให้แล้ว
นั้นไปเด้อไล่ตัวนั้นไว้ไล่ไล่หน้าแหลมนะ
หลายๆเด้อครับ ผู้กำลังอธิบายอยู่แมวมาส้นครับถึงแล้วละ
สามสามสิบโตนะครับเนาะ
ถือกแล้วล่ะ เบิ่มรถ
ฮะ
แมวสามสิบโตนะครับเนาะ
ประมาณนั้นล่ะแต่ว่าขับบ่ตายมันก็หลายกว่านั้นมากัดเนี่ยหายไปแน่มันกัดกัน
ครับ
เขามาอยู่เขามาถิ่มไว้ปูก็เลี้ยงไว้
ผู้กำลังอธิบายบางนึงหัน
ที่นี่เมื่อมันออกสามศูนย์แปดเสร็จแล้วเนาะสามศูนย์แปดเสร็จแล้วเขาก็มาตั้งสามศูนย์แปดนี่แหละหางรางวัลที่หนึ่งเนาะ เขากับขานี่แปดไปนี่รักมวยมันนี่ เพิ่มแต้มหนึ่งเป็นเก้าลดแต้มหนึ่งก็เป็นเจ็ดคนต้องเอาไปเฮ็ดเล่นละเอ้าเล่นดังก็ดังละ ไอ้มันออกบ่ออกก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งมันเป็นเลขคำนวณ ที่เขาก็สองคงที่นี่สองคงที่มาบวกกับสามก็เป็นห้า สองบวกสามได้ห้าห้าเก้าเจ็ด มันหนาแปลกบอลออกตรงๆเลยได้นี่
ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลขมันไม่ไปไหนเอารางวัลที่หนึ่งนี้ เราออกก่อนมันนั่นเองเนาะ ที่นี่เมื่อออกห้าเก้าเจ็ดเราก็นี่งวดที่จะถึง เราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละออกห้าเก้าเจ็ดเราก็เอา เจ็ดนี่เป็นเป็นหลักเนาะแล้วก็มาลดแต้มหนึ่งก็เป็นหก เพิ่มแต้มหนึ่งก็เป็นแปด เอาสองมาบวกหาก็ได้เจ็ด เจ็ดแปดหกนี่ฟันธงชุดเดียว แต่ข้ามเสียนข้ามเสียนก็บ่ฟังเพราะว่าคู่มือนี่หวยมันล็อกอยู่แล้วมันกันอยู่แล้วเลยตัวนี้
ครับ
แล้วฟันธงที่ตัวนี้นี่ตัวร่องมัน
วันธงที่แปดหก
นี่ตัวกัน ใช่นี่นะ เอาพิจารณาดูเนาะอันนี้คือหลักคำนวณแต่นิมิตฝันนั่น มันมีข้างล่างไอ้เอาไม่ยั่งฮึ
ข้างล่างเอาเอาอีกอยู่ครับยังยัง
เอาอะไรเลยเนาะเอาไปอะไรเลยเนาะ
เอาอีกค่ะ
เอาเอาอีกอยู่ครับเพราะว่ามาใหม่นะครับเนาะ
มาใหม่เนาะมาใหม่กับมีเนาะ
แต่ว่าทีมงานมาใหม่ก็หลายค่ะ
เออข้างล่างนี่จะให้ สูตรมันมีอยู่แล้วนี่เนาะ แล้วให้อธิบายอยู่บ่
ครับอธิบาย
มันเดินมาสี่งวดแล้วนี่งวดที่งวดที่หาเด้อ อธิบายก็คือจะเอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งนี่เห็นบ่งวดที่มันออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดข้างล่างออกสามศูนย์ เอาหลักร้อย หลักร้อยนี่บวกหลักหมื่น ก็เดินแต้ม มันบวกสามบวกสี่มันได้เจ็ด พูดติขัดกับผู้อื่นเถอะเนาะปูนี่เนาะ บอกชัดเจนครับเถอะเนาะเจ็ดเพิ่มไปแต้มหนึ่งคือบวกหนึ่งเป็นแปดนี่นะ ปักหลักหน่วย อันนี้คือหลักหน่วยเด้อ
โอ้ยเพิ่นสิมาปีนขึ้นนี่
ครับ
แล้วเรามาเอาครั้งที่หนึ่ง ครั้งหนึ่งก็ตั้งหากข้างล่างกันนะครั้งที่หนึ่งเลขข้างหน้าเด้อสามตัวเด้อ ครั้งที่หนึ่งนี่คือหลักสิบ นะหลักสิบมาบวกหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งหลังเนี่ยเลขท้ายนะ เมื่อบวกกันปั๊บเนี่ย คือ สี่บวกห้ามันได้เก้า เก้าคือตัวแทนคือ สี่ นี่ สี่นี่เนาะ ก็คือบวกไปอีกห้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่คือเอาสี่ตัวเดียวตัวทดของบ่เอา เท่ากับเดินอีกแต้มหนึ่งนี่อันนี้คือหลักสิบนี่เห็นไหม
ครับ
เก้าสี่ห้า ทีนี้ผลปรากฏว่ามันออกเนี่ยเนาะวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่ออกวันที่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ เลขมันออกข้างบนเก้าเจ็ด ข้าง
ครับ
เลขมันอ่านเบิดอยู่แล้วอยู่นี่เลขปูเห็นมาอ่านหลุดหวยออกปั๊บปูกับจดนี่
ค่ะ
จดปั๊บปูคำนวณเลยนะถ้ามันหลุดปูเอาไม้สินะ งวดที่แล้วเนี่ยสิให้น้องนุ่งไปแต่ว่าบ่บ่แม่นเลขสูตรดีเด้อบ่ปูปูบ่ได้ให้ที่เป็นเจ็ดห้าเนี่ยจำได้ไหม
ค่ะ
ครับ
สูตรเก้าตัวนั่นน่ะปูไม่
อีกสูตรหนึ่ง
นี่เด็ก
เอาเลยแต่สูตร
เก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดนี่บ่
เออห้าเจ็ดอะไรนะเออห้าเจ็ดนั่นน่ะเจ็ดห้านั่น
ค่ะ
ทีนี้ เขาก็เอาตัวนี้นะเป็นหลักสิบ